สมาคมกีฬาปันจักสีลัตแห่งประเทศไทยครับได้จัดการแข่งขันกีฬาปันจักสีลัตชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติและเตรียมความพร้อมสู่เวทีซีเกมปลายปีนี้ครับ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันสิบแปด ครับสมาคมกีฬาปันจักสีลัตแห่งประเทศไทยได้จัดพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาปันจักสีลัตชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยสิบแปด อย่างเป็นทางการณ หาดใหญ่ฮอลล์ชั้น ห้า ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยมีนายต้นณระนองคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานพร้อมด้วยนายภานุอุทัยรัตน์นายกสมาคมกีฬาปันจักสีลัตแห่งประเทศไทยกงสุลใหญ่มาเลเซียประจำจังหวัดสงขลากงสุลใหญ่สาธารณรัฐอินโดนีเซียเลขาธิการสหพันธ์ปันจักสีลัตนานาชาติหรือที่เรียกเป็นชื่อภาษาอังกฤษว่าเพอร์ซิลัตนะครับและผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาพร้อมแขกผู้มีเกียรตินะครับทั้งจากในและต่างประเทศเข้าร่วมอย่างคับคั่งเลยทีเดียวครับ ซึ่งการแข่งขันปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับโดยมีนักกีฬากว่า แปดร้อย คนจากทั่วประเทศเข้าร่วมการแข่งขันใน สอง ประเภทได้แก่ประเภทต่อสู้หรือว่าแทนดิ้งและประเภทลีลาหรือเซนิซึ่งผสมผสานศิลปะการป้องกันตัวกับวัฒนธรรมวลายูอันงดงามทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติได้พระราชทานนะครับถ้วยรางวัลชนะเลิศแก่ผู้ชนะนับเป็นปีที่ สิบแปด ติดต่อกันแล้วครับ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับแล้วก็การแข่งขันครั้งนี้ก็ยังเป็นเวทีสำคัญในการเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยกีฬาปัญจักสีลัตจะจัดขึ้นที่สนามกีฬาเทศบาลนครสงขลาสนามจิรนครจังหวัดสงขลาถือเป็นโอกาสสำคัญในการแสดงศักยภาพของจังหวัดและประเทศในระดับอาเซียน สมาคมกีฬาปัญจักสีลัตแห่งประเทศไทยจึงขอเชิญชวนประชาชนร่วมชมและเชียร์นักกีฬาจากทั่วประเทศระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า เมษายนนี้ณ หาดใหญ่ฮอลล์ชั้น ห้า ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่โดยเปิดให้เข้าชมฟรีตลอดการแข่งขันเพื่อร่วมเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยและเป็นส่วนหนึ่งของการสืบสานมรดกวัฒนธรรมมลายูผ่านเวทีการแข่งขันระดับชาติสู่ระดับนานาชาติเพื่อไปสานต่อศึกซีเกมในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่จะถึงนี้ครับท้ายสุดก็จะมีสัมภาษณ์นายภานุอุทัยรัตน์นายกสมาคมปัญจักสีลัตแห่งประเทศไทยมาฝากท่านผู้ชมครับ
ก็วันนี้ทาง สมาคมกีฬาปันจักสีลัตแห่งประเทศไทยนะครับได้มีการจัดการแข่งขันกีฬาชิงแชมป์ประเทศไทยที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับโดยที่เราเลือกเอาที่นี่เนี่ยเป็นเพราะเราต้องการที่จะสร้างบรรยากาศหรือประชาสัมพันธ์การจัดการแข่งขันกีฬา ซีเกมในช่วงปลายปีนี้ เก้าถึงยี่สิบ ธันวาคมนี้นะครับโดยทางประเทศไทยได้ใช้สนามกีฬา จีรนครนะครับเป็นที่สำหรับการแข่งขันกีฬาปันจักสีลัต ชิงแชมป์ของซีเกมนะครับซึ่งตรงนี้ก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นบรรยากาศของการประชาสัมพันธ์และวันนี้เองเนี่ยทางสมาพันธ์ปันจักสีลัตนานาชาติได้ส่งผู้แทนมาดูสนามจีรนครซึ่งอยู่ระหว่างการปรับปรุงซ่อมแซมนี่นะครับ ขนาดที่ยังไม่เสร็จท่านก็พอใจนะครับว่า มันมีเป็นพื้นที่ที่กว้างขวางนะครับรอรับในการเหมาะสมที่จะจัดกีฬาซีเกมอย่างยิ่งดีกว่าประเทศอินโดนีเซียซะอีกนะครับนี่ขนาดว่าสนามยังไม่เสร็จนะครับคิดว่าคงจะเสร็จทันในช่วงของเดือนสิงหากันยาซึ่งตรงกับปีซีเกมนะครับที่เราจะจัดกีฬาปัญจศีลัตของ ประเทศซีเกมต่างๆเนี่ยมาร่วมก่อนก่อนการแข่งขันนะครับอันนี้อันหนึ่งอันในส่วนที่สองก็คือถามถึงความความหวังนะครับของกีฬาปัญจศีลัตของประเทศไทยในการแข่งขันซีเกมนี่ก็เราคิดว่าสนามการจัดการชิงแชมป์ประเทศไทยในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นการที่จะ วัด ความพร้อมของนักกีฬาทีมชาติไทยที่เราเก็บตัวมาก่อนหน้านี้สี่เดือนแล้วนะครับเพราะงั้นเป็นโอกาส ทุกคน ทุกรุ่นนะครับที่มีการแข่งขันร่วมกับทีมชาติไทยถ้าสมมุติว่า มีฝีมือดีกว่าทีมชาติไทยนะครับก็คงจะเป็นโอกาสสำหรับนักกีฬารุ่นใหม่ๆในการที่จะมาเป็น ได้รับการคัดเลือกเป็นทีมชาติร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมคราวนี้แล้วก็ในเป็นทีมชาติในโอกาสต่อไปด้วยนะครับในส่วนที่เราจัดชิงแชมป์ประเทศไทยที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาที่ห้างเซ็นทรัลแห่งนี้นะครับเราแข่งจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบเก้า ช่วงตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับของทุกวันชมฟรีนะครับแล้วก็เรียนว่าคราวนี้เนี่ยเรามีนักกีฬามาจากทั่วทุกภูมิภาคนะครับร่วมประมาณ สี่สิบ กว่า จังหวัดนะครับที่มาร่วมกันมีนักกีฬาร่วม สี่ร้อย กว่าคนนะครับเพราะงั้น คนที่ คนที่มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะทุกคนก็เป็นรับได้รับการคัดเลือกมาจากทุกภูมิภาคอย่างดีก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้มีส่วนมาเป็นแรงใจแรงเชียร์สำหรับนักกีฬาและขณะเดียวกันเนี่ยก็จะรีบ สร้างบรรยากาศมาในช่วงของเดือนธันวาเราจะมาทีม เชียร์ทีมชาติไทยร่วมกันนะครับ
เอาละครับชื่นชมนะครับกับในส่วนของกีฬาที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวใต้โดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็นำมาถึงความภูมิใจตลอดจนชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นในระดับประเทศหรือระดับนานาชาติเลยทีเดียวนะครับ